อาค่ะวันนี้มาร่วมงานสุพรรณหงส์ครั้งที่สามสิบสามบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะคุณอา
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในการจัดงานสุพรรณหงส์ครั้งสามสิบสามนี้ ดูคลึกครื้นดีมากเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้คลึกครื้นขนาดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนตื่นตัวมากเพราะว่าหนังไทยมันพัฒนาไปเรื่อย พอพัฒนาไปเรื่อยทำให้คนสนใจคนอยากจะมาดูอยากจะรู้จักดาราอยากจะรู้เห็นอยากจะเห็นดารานักแสดงที่เขาชื่นชอบ
คุณอามองภาพยนตร์ไทยยุคเนี้ยกับยุคเก่าๆยุครุ่นคุณอาอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะคุณอาแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็พัฒนาไปตามทางของมัน
ค่ะ
ในยุคนั้นสมัยรุ่นอาเนี่ยก็ถือว่ายุคนั้นก็พัฒนามากแล้วนะ
ค่ะ
อย่างอาฉลองทวีวิจิตรอย่างเงี้ยท่านก็เอาดาราฮอลลีวูดมาเล่นแล้วก็พยายามทำทุกอย่างหมดแต่บังเอิญว่าเทคโนโลยีสมัยโน้นมันยังสู้สมัยนี้ไม่ได้
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยนักแสดงก็เก่งขึ้นพอเขามีการเรียนรู้มากขึ้นเมื่อก่อนนักแสดงไม่ได้ผ่านโรงเรียนการแสดงนะทุกคนอยากเป็นนักแสดงก็เข้ามาแสดงเลยแต่เดี๋ยวนี้บางคนก็ผ่านโรงเรียนการแสดงมาแล้วก็มีโค้ช acting ที่ดีเทคโนโลยีมันก็ดีและยังมีเทคนิคต่างๆอีกมันก็เลยทำให้หนังไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นไปเยอะมาก
อาภูมิใจไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ภาพยนตร์ไทยเราก็แบบดังไกลไปทั่วโลกหลายเรื่องเลย
ไปทั่วโลกหลายเรื่องเลย
ภูมิใจมากที่รางวัลหนังไทยเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้รางวัลแต่เราก็ได้ติดเข้าไปประกวดรางวัลออสการ์เนี่ยก็ถือว่าที่สุดของที่สุดนะ
ค่ะ อ๋อคุณอาค่ะคุณอาได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์ยุคหลังๆบ้างไหมคะคุณอา
ก็ดูบ้างเป็นบางครั้งนะเพราะอาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อ่า
แต่เวลาอย่างยุ้ยเขาดูเราก็แอบดูเขา
อ๋อคิดถึงไหมคะคุณอาอยากกลับมาเล่นหนังอะไรแบบนี้
คิดถึง คิดถึง ต้องบอกเลยว่าวงการภาพยนตร์เนี่ย มันเป็น อะไร เป็นสิ่งดึงดูดใจอย่าง
ค่ะ
คนที่อยู่ในวงการเนี่ย พอนานๆไปรู้ตัวเองต้องต้องหลุดออกไปหลุดออกไปเนี่ยใจมันหาย มันก็อยากจะกลับมาอยู่ในวงการนี้อีกเหมือนกัน
อ่าอยากให้คุณอาอวยพรค่ะสำหรับคนที่เข้าชิงแล้วก็ได้รับรางวัลวันนี้อวยอวยพรล่วงหน้าเลยค่ะคุณอา
ต้องบอกว่าทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ทุกคนมีคุณภาพทั้งนั้นและทุกคนทำงานด้วยชีวิตด้วยจิตใจไม่ได้ทำเพื่อหวังผลประโยชน์ ก็ขอให้ทุกท่านที่ทำงาน เกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยชีวิตด้วยจิตใจจงประสบความสำเร็จทุกคนและขอชื่นชมผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกท่านด้วยครับ
อาค่ะขออนุญาตอัปเดตเรื่องสุขภาพก่อนหน้านี้คุณอาเข้าโรงพยาบาลด้วยอะไรด้วยอาการอะไรคะคุณอา
อ๋อ เป็นนิ่วในท่อน้ำดี
ค่ะ
และเราประมาทเองอาการมันมีอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นขนาดนั้นก็ซื้อยาทานเอง
ค่ะ
พอทานไปทานไปมันยิ่งกำเริบหนักจนทั้งไม่ไหวล้ม ล้มลูกก็เลยพาส่งโรงพยาบาลแต่ตอนนี้สบายแล้วแข็งแรงแล้ว
กี่เดือนคะคุณอาที่รู้ว่าแบบเป็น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 
ในท่อน้ำดี คือเราตัดถุงน้ำดีทิ้งไปสิบกว่าปีแล้ว ทีนี้ว่าไม่รู้ว่าเศษนิ่วมันกระเด็นไปเข้าท่อน้ำดีได้ยังไง แล้วสิบกว่าปีที่ผ่านมามันก็งอกเรื่อยงอกเรื่อยงอกเรื่อย ท่อน้ำดีมันเล็กมากแต่ว่าตอนหลังเนี่ยที่หมอเขาเห็นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกทำไมท่อน้ำดีมันใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
เขาบอกมันต้องมีอะไรแน่นอนคุณอาว่างมาไหนมาตรวจอีกทีเราก็ประมาทที่ไม่เป็นแล้วก็ไม่ไปตรวจ เดินเดินอยู่มีวันไปซื้อของล้มริมถนนเลย
ล้มเลย
เรารักษายังไงบ้างคะคุณอาก่อนหน้านี้ที่ว่าล้มไปแล้วเรารักษายังไงบ้าง
ก็ พอล้มไปเขาก็มาช่วยเอายาดมยาดมมาให้ดมแล้วก็ลุกขึ้นลุกขึ้นเสร็จแล้วก็ไปซื้อ ยายาแก้ปวดท้องมากิน จนกระทั่งสองวันผ่านไปมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นทนไม่ไหวบอกลูก ยุ้ยพาพ่อไปโรงพยาบาลเพราะพ่อไม่ไหวแล้ว
คุณคุณหมอว่ายังไงบ้างคะคุณอา
คุณหมอบอกเขาก็บอกว่าเขาเตือนแล้วไงก็ไม่มาหาเราผิดเองเราประมาทเอง
เพราะเห็นตอนนั้นข่าวว่าเหมือนจะต้องผ่าตัดใช่ไหม
แต่ว่านานแล้วใช่ไหมคะ
ก็ผ่าตัดผ่าไปแล้วนอนโรงพยาบาลสิบสองวัน
คะ ค่ะ
ทีนี้มันก็ยังออกไม่หมด เพราะมันไปติดกับตับอ่อน ช่วงผ่าไม่รู้เป็นยังไงตับอ่อนมาอักเสบ มันเลยต้องหยุดเอาไว้ก่อนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะไปเอาที่เหลือออก
อ๋อ
แต่ไม่มีอะไรแล้วหมอบอกเอาออกคราวนี้สบายแล้ว
แสดง แสดงว่ายี่สิบสองกันยานี้คุณอาต้องผ่าอีกรอบเหรอคะ
โอ้สองรอบเลยใช่ไหมคะ
เข้าอีกรอบเข้าอีกรอบ
คุณหมอห้ามไหมคะว่าต้องงดกินอะไรอย่างเงี้ย
ของทอดของมัน
อ๋อ
ห้ามเด็ดขาด
ของชอบไหมคะคุณอา
ของชอบเหรอคะ ชอบเลย
ขาหมูที่ชอบมาก
หลังจากที่ล้มไปมีอาการอะไรตามมาไหมคะคุณอาเจ็บปวดตรงไหนไหม
ไม่มีอ่ะไม่
ที่น่าเป็นห่วงค่ะ
คือมันอาจจะมีอ่ะแต่เราพยายามทำให้ไม่มีเพราะเรากลัวลูกเขาจะตกใจ เพราะว่าเรารู้ว่ายายยุ้ยแล้วก็ลูกๆเนี่ยห่วงห่วงเรามาก เราก็ไม่อยากให้เป็นภาระของใคร
สุขภาพคุณอาด้านอื่นๆยังมีอะไรน่าเป็นห่วงอยู่ไหมคะหรือว่าคุณอามีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มี มีมีความดันทุรัง
อ๋อคุณอาคุณอา
พ่อลูกบอกพ่อมีความดันอย่างเดียวดันทุรัง ดื้อพ่อดื้อ
เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงคุณอามากพอเห็นคุณอานอนโรงพยาบาลนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไม่เป็นไรครับยังอยู่อีกนาน
อ๋อ
ยังอยู่อีกนานอย่างน้อยต้องมีร้อยห้า
เอ
โอ้ยร้อยห้าปีนะคะ
อ คุณอาขาอยากจะบอกกับคนที่ชะล่าใจเนี่ยค่ะคุณอาอยากให้ตรวจสุขภาพ
โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า คนสูงวัยเนี่ยประมาทไม่ได้อย่าว่าแต่คนสูงวัยเลยนะครับคนหนุ่มคนสาวก็ประมาทไม่ได้ทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าเราทานอะไรเข้าไปบ้างมันมีสิ่งที่มีพิษเจือปนเข้าไปหรือเปล่าหรือร่างกายเราเองน่ะมันมีอะไรผิดแปลกเราดูแลตัวเองดีหรือเปล่าถ้าประมาทแล้วจะเป็นอย่างผมการนอนโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องสนุกเลยครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆครับ
กำลังใจคุณอาดีใช่ไหมคะไม่ได้วิตกกังวลอะไรกับสุขภาพ
ไม่ห่วงแล้ว
ค่ะ
ไม่ห่วงไม่กล้าเป็นอะไรคนยายทุมก็เป็นห่วง
โอ้ยคุณอาขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ
เวลาถ่ายรูปหน้านะคะ
ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ